สวัสดีปีใหม่พี่น้อง HR ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆสถานการณ์ค่ะ งานทางด้าน People นับว่าเป็นงานที่มีความสำคัญนะคะ เพราะเราสามารถสร้างคุณค่าให้กับตัวเราเอง ผู้อื่น สังคม แล้วก็ประเทศชาติค่ะ คนที่ทำหน้าที่นี้จึงถือว่าได้ทำหน้าที่ที่มีเกียรติมากๆนะคะ ในนามของสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทย พวกเราพร้อมค่ะ ที่จะเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือแบ่งปัน เพื่อยกระดับวิชาชีพ HR และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หากมีสิ่งใดที่ทุกคนอยากให้เราปรับปรุง แก้ไข หรืออยากให้เราทำสิ่งใดๆก็ตามนะคะ ขอให้ติดต่อเข้ามาที่สมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยได้ตลอดเวลาค่ะ เตรียมพบกับกิจกรรมดีๆที่ PMAT จะจัดให้กับพวกเราชาว HR ตลอดทั้งปีนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ